สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เต็มอยู่ที่ริมโขงอำเภอเมืองนครพนมนะคะ มาอัปเดตนี่ เห็นข้างหลังพี่เต็มไหม นี่โครงเรือไฟนะคะ ทุกคนคะมาอัปเดตอันนี้เนาะงานไหลเรือไฟนะคะ วันที่ 7 นี้นะคะ มือไหลเนาะนี่ นะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 กันยานี้ถึงวันที่ 7 นะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามือไหลเรือไฟนี่วันที่ 7เห็นข้างหลังพี่เต็มไหมอันนี้เป็นของอำเภอบ้านแพงนะคะ ทุกคนคะยิ่งใหญ่อลังการวันนี้เขาเป็น งานไหลเรือไฟโลกเนาะพี่น้องจ๋านี่ กะ หลายหลายหลายอำเภอก็คือแบบเซ็ตแล้วแหละเตรียมพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็ ประดับตกแต่งซุ้มอีกอย่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของอำเภอแต่ละอำเภออำเภอต่างๆ พี่น้องจ๋าปะนี่อันนี้ของอำเภอบ้านแพงนะคะนี่ ลำใหญ่ใหญ่แห้งเลย โอ้โห ใหญ่มาก เต็มลำ แม่น้ำโขงเลย มีข้างหน้าอำเภออะไรเราไปดูกัน ฝนสิตกบ่เนี่ย นี่ทุกคนคะเนี่ยให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ย เป็นโค้งแบบนี้นะคะ เป็นโค้งแล้วก็จะมีอันเส้นลวดนะคะ ถ้าสังเกตเนาะเนี่ยจะมีเส้นลวดแบบ ดัดติดไปกับโค้งไม้ไผ่เป็นลวดเป็นลายฮอดมือเขาก็จะแขวนตะเกียง แขวนตะเกียงแล้ว จุดไฟมันก็จะออกมาเป็นรูปต่างๆเนาะเป็นรูปเป็นร่างต่างๆ เนี่ยเหรอพี่น้องจ๋า อากาศก็ดีดีเด้อมื้อนี้อากาศดีมากเลย ฝนไม่ตก เดี๋ยวไปเบิ่งลำทางหน้า ไปดูข้างหน้า ของอำเภออะไร ขออนุญาตพี่น้องจ๋าเนี่ยอันนี้คือเขามานอนเฮ็ดเรือไฟเลยเลย นี่ มากินมานอนอยู่แบบนี้เป็นเดือนๆเลยทุกปีเลยนะคะนี่ มาอยู่กับแบบนี้เลยเลย ใช้เวลาในการสร้างแบบโดนนานมากเลย โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ของอำเภอ เห็นรูปป่าแล้วน่าจะเป็นของอำเภอป่าปาก แม่นปะ โอ้โห แบบซุ้มแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก ใช่จริง ๆ ด้วยของอำเภอป่าปาก นี่ ของอำเภอป่าปากทุกคนค่ะ ผู้เห็นบ่ ยาวไปพูดเลย เดี๋ยวพายางไปเบิ่งอำเภอต่างๆ ไปทุกคนค่ะ โอ้ยนี่ก็ใหญ่ป๊าดปีนี้มีแต่ลำใหญ่ๆสอนแท้ สอนแท้คุณนะ แต่ลำใหญ่ๆ ใหญ่มากเลย ทุกคนค่ะ คุณนะ โอ้โห อันนี้น่าจะสามประมาณของป่าปากนี่ประมาณสี่รถบัส ห้ารถบัสจอดต่อกันได้ ใหญ่แฮง โอ้โห ป่าปากยิ่งใหญ่มากปีนี้ โอ้โห ทุกคนค่ะ เนี่ย อันนี้อำเภออีหยัง โอ้โห ป่าปากใหญ่มาก ใช้พื้นที่เยอะมากเลย นี่ โอ้โห พุ้นนะ ทางหน้า เห็นบ่ คนยังเฮ็ดงานอยู่ อันนี้อำเภออะไร อำเภอเมือง อันนี้เป็นของอำเภอเมือง คนค่ะ นี่ โอ้ย อันนี้อำเภอเมือง เดี๋ยวเรามาลุ้นมื้อไหล วันไหลไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า
มาจ้องอะไรนี่ มาแอบมองอะไร
อำเภอเมือง
มาแอบมองอะไรอีก
อำเภอหยังอันนี้ เอา อันนี้ก็ใหญ่อยู่เด้อ ท่าอุเทน อันนี้ของท่าอุเทน
อันนี้ก็ยังเป็นซุ้มของท่าอุเทนอยู่นะคะ ยังบ่สุดได้ ท่าอุเทนนี่ก็ยาวนะคะ ใช้พื้นที่เยอะมากนะคะ เอามาฮอดไดโนเสาร์ ท่าอุเทนขึ้นชื่อสับปะรดหวานนะคะ อำเภอท่าอุเทน ปีนี้บ่มีอำเภอใดน้อยหน้าอำเภอใด แต่ละอำเภอก็แข่งกันนะคะ ทุกคนก็ต้องหวังที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ ปลาสะโดเพิ่นก็เอามาเบิดโต โตบักใหญ่ ขึ้นชื่อส้มปลาโดนะคะ อำเภอท่าอุเทนเอามาเบิดโตนั่นละ แขวนต้นเลนอยู่ เรือไฟที่เพิ่นทำการแขวนตะเกียงแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ พอจุดไฟยามกลางคืนแล้วก็จะสวยงามนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ละ
อันนี้เพิ่นจุดทุกมื้อหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเรือไฟโชว์ น่าจะโชว์ทุกวัน อันนี้ ไม่ได้เป็นของอำเภอใดๆ ค่ะนะ มาเบิ่งอำเภอทางหน้าอำเภอหยังเนาะนี่ เอ้า ฉันก็ย่างเร็วแท้ กล้องสั่นเนี่ยนี่ย่างเร็วจังซี้ ไม่ได้เปิดกันสั่นกล้อง เปิดแล้วมันแบตเบิดเร็ว อันนี้เป็นโต๊ะบวงสรวงเนาะ เป็นโต๊ะบวงสรวงพญานาคในลุ่มแม่น้ำโขง เนี่ยทุกคน ใช่หมดเลยนะนี่ อันนี้ของอำเภอนาแกจ้า โอ้โห ปีนี้นาแกก็ใหญ่ไม่แพ้อำเภอใดๆ โอ้โห นาแก นาแกก็ไม่แพ้อำเภอใดๆ นะคะ ปีนี้ โอ้โห สามรถบัสได้อยู่นะ ประมาณสามนิดๆ สามรถบัส สวยงาม โอ้โห สมกับเป็นงานไหลเรือไฟโลกนะปีเนี้ย อันนี้ซุ้มของนาแก ข้างหลังนั้นเป็นหม่องเฮาย่างผ่านมาแล้ว
ใหญ่คงกวนหมดหลังลาดี คงเคียคงกีแงงให้เซเว ลาดีลาดี
นาแก นาแกก็บ่แพ้อำเภอใดๆ
เซเวเซลุยเจอไปบดไปแกนยองลาคง เจอไปก็เกียแกนยองลา
นาแกนี่ขึ้นชื่ออันบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม พร้าวเผา บ้านหนองหอย
หาดทรายเป็นเนิน เที่ยวเพลิดเพลินสนุก
อันนี้อำเภอหยังเนาะนี่ เถียงน้อยนี่คือบรรยากาศดีแท้ฮะ วังยาง โอ้โห วังยางก็ใหญ่เลย
เขากำลังสิลำเลยได้ วังยางนี่นะ เอาหลายโพดวังยางนี่
เดี๋ยวเขาจะใส่น้ำมันลงไปกับจุด
ธาตุพนมนางรำมันเป็นร้อย เป็นซาว
ที่นี่วังยาง
นี่ไงก็มาตั้งกรรมการของเขาหรือเปล่า
วังยาง วังยางก็ใหญ่นะ ทุกคนคะ สังเกตว่าอันนี้วังยางกับลำนี่บ่รู้ของอำเภอหยัง จอดใกล้กันนี่ ถ้ามื้อปล่อยลมนี่ โอ้โห ปัญหาเกิดเลยเด้เนี่ย ถ้าวันปล่อยแล้วแบบมันลมอะนะ บังคับยากเลย ประคองยาก โอ้โห อันนี้ยังไม่สุดเขตวังยางอยู่นะนี่ สุดๆ ตรงนี้นี่วังยาง โอ้โห วังยางก็ใหญ่บ่แพ้อำเภอใดๆ ดูปีนี้ เนี่ย อันนี้ของอำเภอหยัง โห ปีกายนี่วังยางแบบเล็กนิดเดียว ปีนี้แบบยิ่งใหญ่อลังการ
โอ้ย แล้วเราไม่เท่าเราได้เท่ากันใกล้ โอ้ย
เรณู อันนี้ของเรณู โอ้ ลำนี้ของเรณู เรณูก็ใหญ่ ประมาณหนึ่ง สอง ประมาณสามสี่รถบัสได้ อันนี้มันยังเป็นซุ้มของเรณูอยู่นะเนี่ย วันฮอดมื้อเพิ่นก็จะมาขายของแน่ตามซุ้มเนี่ย เป็นแบบของดีประจำอำเภอค่ะนะ นี่เรณูนคร เบิ่งทุกคน ผู้ที่เดินผ่านมาแต่ละอำเภอเนาะนี่ นี่เรือไฟแบบของแต่ละอำเภอ นี่ อันนี้บ่รู้อำเภอหยัง อันนี้บ่รู้อำเภอหยัง แต่เบิ่งอันนี้ P'TEM คิดว่าปัญหาสิเกิด มื้อปล่อย ถ้าว่ามีลมแฮงนะ ถ้าแบบลมแรงนี่ จะบังคับยากนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันหั้นนะ แต่ถ้าแบบว่าปล่อยแบบตามลำดับจอดนี่ กะสิบ่เป็นหยัง แต่ว่าปีที่แล้วนะบ่ได้ปล่อยตามลำดับจอดนะ ก็คือแต่ละอำเภอไม่ได้อยู่ตามจุดลำดับ แปลว่าลำนี้ออกหนึ่ง สอง สาม ก็บ่ได้เรียงหั้นนะ ปรากฏว่าหน้าว่าอยู่พู้น อยู่ไกลๆ พู้นก็ออกก่อนจังซี้ ถ้าออกแบบนั้นน่ะ มีสิทธิ์ที่จะแบบเกาะกันเลย ถ้าแบบเนี้ย เมืองเรณูนคร ไปเบิ่งทางหน้า อำเภอหยัง เอ้า ฉันคือย่างเร็วแท้ อันนี้อันตะเกียง กระป๋องกาแฟตะเกียง เตรียมใส่น้ำมันใส่ ขึ้นทำ
ผู้นำและทางนางรำด้วย
ของอำเภอหยังวะเนี่ย โอ้ เริ่ม
ให้ ปตท. มีไทยแล้วข้างหลังนะ มา มา เข้ามา
โอ้ย ธาตุพนมตัวนี้ อำเภอฉันเอง
ลำนี้ซุ้มนี่ก็เป็นของอำเภอธาตุพนมนะคะ สังเกตเห็นว่าหลายๆ อำเภอนะคะ ก็เริ่มมีการแสดงหน้าซุ้มนะคะ มีนางรำมาทำการแสดงหน้าซุ้ม อย่างเช่นอำเภอนาแกเมื่อกี้เนาะ ก็มีการแสดงแล้วนะคะ อันนี้ก็อำเภอธาตุพนม เพิ่นก็มีนางรำมาทำการแสดงในหน้าซุ้มนั่นแหละพี่น้องจ๋า อำเภอธาตุพนมนะคะ เป็นอำเภอของ P'TEM เองนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้อำเภอใดๆ เช่นกันเนาะพี่น้องจ๋า
อำเภอธาตุพนม ปีนี้ธาตุบ่เฮ็ดใหญ่ปานใด ใหญ่อยู่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าใหญ่กว่าอำเภออื่นๆ หั้นนะ แต่ทำสูง อันนี้ของธาตุพนมทุกคนค่ะเนี่ย ธาตุพนม เอ้า เมื่อกี้นี่จุดไฟ วันนี้ดับละ อันนี้เป็นเรือไฟวิทยาศาสตร์ เป็นเรือไฟอันเทิดพระเกียรติ นี่ เมื่อกี้นี้เพิ่นเปิดไฟเลยเด้ เป็นแบบไม่ได้จุดตะเกียงค่ะนะ นี่ อันนี้เป็นแบบไม่ได้จุดตะเกียง เป็นแบบเทิดพระเกียรติพระปรีชาเจ้าฟ้า วิศิษฏ์ศิลปิน นี่แหละทุกคน พี่เต็มว่าย่างมาไกลแฮงเลยนะ เนี่ยราคาเดินตามหลัง เห็นบ่ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกปลอดภัย บรรยากาศคืนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นคืนที่ 4 แล้วเนาะ เป็นคืนที่ 4 แล้วนะคะ คนกะเพิ่นมานั่งถ่าเบิ่งเรือไฟนะคะ เพราะว่าลำนี้จะโชว์ วันนี้ลำนี้จะโชว์เป็นของมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะ จะทำการโชว์มื้อนี้ คนก็มานั่งถ่าเบิ่งนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองนครพนมนะคะ
สำหรับการเที่ยวงานไหลเรือไฟคืนนี้นะคะ ทุกคนคะ บ่เบิดเท่านี้เนาะพี่น้องจ๋า ยังมีอีกหลายโซนที่เรายังไปไม่ถึงนะคะ ต่อ EP 2 เด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าถ้าใส่ EP เดียวเนี่ย คลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไป เจอกัน EP 2 นะคะ